มันตัวเป็นเนี่ยมัน
ก่อนเนี่ย
บ่ได้ดอก
เอามือก่อนไป
ไปยังแป้งดู ไอ้เฮียนกลับมาแล้วแท้เสือยาวก็บิวเอ้ยหนาวแท้โดนี่
ก่อนจะแปลงเนาะ
บิวเอ้ย บิวเอ้ยแท้เสือยาวในโด โอ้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  จะกบหัวจะได้โอ้โอ้โอ้ สบายดีป้าลุง เนี่ยคือนอนนะนี่ ฮะ ยังนะ บ่แจ้งแจ้ง
ไปนะพอเตียง
เด็กไปหน้าพอเตียง ย่างไปบ่ หน้าเลย เอาเดี๋ยวพอเตียงก็ขึ้นมาไปหน้าพุ่นบัดนี้
จะไหนจะไหน
ปูไปหน้าทางดวง ฮะ พี่ พี่ไงเนี่ยสบายดีปะลุงกัน สบายดีปะลุงกันเนอะ สบายดีปะลุงกัน เออกู้กันได้อเดี๋ยวบ่ได้ยังปูไหม
ลมพัด
ปูสาดไหม
กูเป็นยัง
ปูกินข้าว
ลมพัดตรงหลังเบิ่ง
ลุกไหม
ปีนตรงนั้น
ดูห้ำห้ำห้ำกับประตูเลย ห้ำมาจับจุดมันมาโอ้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 
ปีนเชือกปีนเชือกเออปีน
ปีนปีนออกปีนออกลูกปีนไปทางนั้น เออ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  กล่องมัวแท้
เก่ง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 ปูดึงไปดึงไป
โอเค
พัดลมพัด
ก็ไปก็หาประตู เอา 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 ประตูเก่งกว่า เอาวันนี้ตอนแรกมือวันศุกร์อื่นก็ได้หยุดแล้วนี่
เออ อ๋อเก่งเก่ง
ใหญ่แท้นี่
เก่งเก่งเก่ง
โนมือ บอลน้ำเลยกว่า
เก่ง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  คนเก่งคนเก่ง
ซอยประตูบ่
เก่งคนเก่ง เด้
ก็มาก็มาเออ เอ๊ะไหนเสื้อมก้นประตูอ่ะประตูมัดไว้อยู่นี่ป๊าดเก่งแท้
อ๋ออุ้มไว้เลย
เก่งไง
โอ้เก่งแล้วใหญ่แล้วอ่ะ
บ่บอกอ้างลูก
เอาเก่งดิว
บิวเก่ง
เก่งน้อย
สบายดีก่อนสบายดีเรื่องงามเลยกว่า
นั้นมันทับหัวฮะ
เฮ็ด เฮ็ด มันแทงนั่นนะแทงพุ่งน่ะ ไฟเบียร์ผมให้คืองามแท้
กูยังนี่
คุยอยู่อีกแล้วโอ้ขอบใจเพิ่นอยู่บ่
กูอยู่นะ
เอาก็ดิเก่งเลย
ก็เองบ่โอ้ก็มาเก่งแท้ สบายดีบ่ลูกไหมกันลูก หนึ่งมาเฮียนน่ะ
เราจะไป
ไปเฉยประตูอุ้มโอ้ยช่างกระเป๋าเข้านี่ใช้ประตูอุ้มโย่ เบิ่งเบิ่งเนี่ยก้นมันก่อนเบิ่งงึ้งก้นจะป้าลุงบ่นี่เบิ่ง สวัสดีก่อน
สบายดี
ยังป้ายัง ป้ายัง สวัสดีป้ายัง สวัสดีป้าลุง เนี่ยปากนะ
ส ดีป้าดุ
เออพะเอ้ยอยู่
เออ
เขียวบ่มีบ่
รักษาคือไปทำเนี่ย
เขียวบ่มีบ่จังสิว่าแล้วนะ ให้น้องกินนี่ออกมาเลย
แต่มันตู้ชมบวกกับเกี่ยวกับเอาแล้วบ้านปิ่นแล้วบ้าน
คือลุคือมันแท้ ใหญ่มารู้อยู่บ่ใหญ่มาน่ะ
รู้ใช่ป่ะ
เกิดเป็นจังได๋เออเกิดเพิ่นให้มาน้อยสิคาบไปมาไหมพี่เอาไว้โต๊ะพี่
ครับ
ติ๊บ พี่นาง
ขาว่าไงมันถึงว่าก้น
ทุจ้ากะ สบายดี
มันเป็นอะไรเฮ้ย
มาใส่
มันเททางขาให้แล้วนะ
ไปโรงเรียน
ฮะ มาแต่โรงเรียนม่วนมาไปโรงเรียนน่ะ
เรียนยังไม่ได้ทิ้ง
ม่วน สาวครู่สอนหยัง
บอกรู้ฮะ
จอใจบ่ เจ้าเอ้ยจอใจเจ้าใจอยู่ในลาวสิบ่ ลองดูค่ะ
ตกไปตกไป
ลองดูค่ะน้องให้เลย เนี่ย
อืม
เขาใครอยู่ในลาวอ่ะ ขอเลยอย่าไปญาติเด้อตัวนี้มาญาติน้อง แคบหมู
ไปไหนก็ได้
เอ้ยทางนี้ตื่นนะเว้ยดิ เออ
เอา
เฮ้ย
ตรงไปได้เลย
กับมาลูก มาบักอันนั้นเลยบักลายนะ
ไอ้อ้วนทอดไอ้ติ เน่
เฮ้ยเห็นแล้วก็
เอ้
แต่งมาให้ได้ได้
เอ้
ให้ได้นางไง
เอ้
ให้
หายเว้ย
ให้ลูกให้
หายเว้ย หายบ่หายบ่ หมูหายกะกะยานะ
เด้
หมูหายกะกะยานะ
จะให้เอื้อยกอดจักนี่บ่
อ่ะรักน้อง
เช็ดปากก่อน
พูดจะตาน้องเนาะ
เอ้า
ยังแถมเช็ดหัวน้องอีกดิ
อ่ะนั่งจ้ะนั่งอ่ะ อย่างว่าในนี่บ่
อย่ารู้จัก เอ
โอ้ยเบิ่ง้หาจูเบิ่ง
ย
เดี๋ยว เจนี่เจนี่เจนี่เขาย่องมาเจนี่บ่ โคตรพ่อบ่นางเด้
เอา
เล่น
เอา
เด้แล้วลุกบ่ได้
เอาเอาเอาเว้ยเอาเห็ดไปเลยเว้ย เอา
เอ้
โอ้
แหงนางนางแหงนาง แหงนาง
เฮ้ย
เออ
ให้ลงชุดในเจ้านะบิว
มาตบน้องอีกอ่ะจึ๊ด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 
ไปลงชุด
ให้เห็นน้องบ่
ไอ้เลยเฮ้ย
เห็นไหม
อยู่ตึงอยู่ตึงหลานสาวหลัดกันอยู่ตึงเจือจะไปกอดคอเหรอ
ใช่ลูก
บีบี้ขอเบิ่งอันกระตุ้นมุดปะ ไปข้างในเบิ่งในพุ่นปะ
ใช่เจ้าอยากบ่
พิง กระตุ้นมุดปะ ไป ขอเบิ่งกระตุ้นมุดปะ อยู่ในห้องเอามาว่าจับสีดำ ไปเอานมปะ
มันลงไปลูก
เอ้ยลมพัดแต่ ลมพัดแต่ลมพัดแต่
เนี่ยมันหยุดแต่โซ่เดี๋ยวอยู่เอ้ย
มันอยากเลย
อยากแล้ว
อยากได้นอนเถิงเติบเลยเนาะ
แต่เฮิงแล้ว
มันกินนมทัน
นอนงอแงกงอแงกแต่ น่ะ
มันควงกับแม่มันหัน
หัวแม่แล้วเฮ้ยคนอุ้มอยู่
ไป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 ในไป
เนาะเออไปเลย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 เด็กๆเด็กๆไปข้างในไปไปเด้อไปเด้อไปเด้อ ไปเลยพิงพิงนะพิงไหม
ปืนมา มา
อ่ะ
มันก็กินนี่แค่นมมันอ่ะ
ไปไปไป
มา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 
ปืนมาปืนมา
โอ้ โอ้โอ้โอ้
กินแม่กินหน่อย
มันขวางเนาะมันบ่ให้กินนมนะโอ้
มาล้างมาล้างมาล้างโอ้ย
โอ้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  แพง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  มันขวางเลยไป มันว่าว่านมมันเอาเก่งนี่ เนาะ
บิวบ่ล้างข้าวนี่บิว
อันนี้คือ
900เป็นเงินบาทบ่พี่นางเนี่ย
โอ้
ฮึยังน่ะ
กาแฟเป็นเงินบาทบ่
เปิดพัดลมเลยเฮ้ยอากาศหายใจออกเลยเฮ้ย
โอ้แอร์อยู่เฮ้ยเปิดแอร์อยู่เป็นยังไง
1 ล้าน9 แสน
จะตายชมชมอยมีบิวเปิดพัดลมให้แม่อ้วนนะ
บ่แม่นนะว่า 900,000 980 บาทบ่
มีบาทบ่เริ่มต้นมันน่ะ
นี่เนี่ย
เด้บาทก็คือเออ
เปิดยัง
นี่น่ะจำนวนบาท
เปิดเพราะมีอากาศ
มียอดกีบยอดบาท
อืม
900ได้เหรอ
กาแฟอ่ะ เออเปิด
เบอร์
เจรวันบ่
แม่เย็นบ่แม่เอ้ย
กินแล้ว
เย็นบ่แม่ใบ
แม่หนาวแม่น่ะให้แม่สิใส่เสื้อยาวซะตัวบ่หนาวว่าซะ
ตึงตึงตึงตะตึงตึง
ตะตึงตึงตึงตะตึงตึง
เฮ้ย
โยโย
พ่อได้คืนนี่น่ะบิวพ่อได้
เด้อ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 นางเด้อ
มือของไผแหละเป็นมือของข่อย นี่ค่ะ
ข่อยบ่มีช้าง
ฮะ
นี่น้องอยากนมนะ
มองแล้วนะมองแล้วนะ ว่ามันยังกูกินนะ
ถือว่าเงินนะฮะลูกยาวคำก็มาแล้วนี่นะกระต่ายยาวคำ
ลำ
เด้มีหมอลำหน่อยครับเบิ่งดูค่ะ
ตาย
โอ้ มัน
เด้น่ะ
บ่จ่อเจ้าบ่บ่โอ้
นี่นะบิว
โอ้ดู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 กู โอ้ ยิงสมอง
ตื่นเสียไม่อ้วนได้เนาะบิวเอ้ยบ่เอาบิวใช่เอาบิวใช่บ่เด้อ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 
มันบ่เอาลูก
เอาบิวใช่บ่ ตายแล้ว ไอ้ยิ้มใช่บ่ยิ้ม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 
นะ
มาบิวไม่อ้วนโอ้
บางเนี่ยบางเนี่ย
ว้ายบ่รู้ ไม่อ้วนเฮ็ดแม่ใบบ่ เออ
บ่ให้เจ้ากินบ่ลูกบ่
เบิ่งนื้อหน่านะ แกเบิ่งหน้าแม่ไปชั่นนะ
ว่ามันจักอยากกินทำไมนะ
เออ
โอ้
โอ้ได้หนึ่งนะดึงดึงดึงโอ้โอ้คู่ครอบแล้วมันนี่โอ้
ตึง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 
ตึตึงดึงดึงตะดึงดึงละดึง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  ตะดึงดึงดึงตะดึงดึงเหรอ เอ้ยลงไปให้หน้าบุไป พอเตียงก็ได้สิเอาคนงานไปหน้าอีกทงหนึ่ง หน้าใกล้พุ่นน่ะเนาะ ตึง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 
ดึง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 ว้าย โอ้ โอ้ยละกำเพง
อุ้
โอ้
ย
โอ้มัน
ไม่อ้วนไว้ด่ากำแพงเบะบ่หรือบ่
โอ้ โอ้โอ้โอ้
เอ้ย
มัน ชื่อคือบ่ให้กินจักเทื่อบ่นะโอ้
เออไม่อ้วนเบะบ่หรือบ่ เอ้ย
มันเครียดเธอได้นะเป็นไง มันจ้องหน้าเธอนะ
พอพี่นะ ว้าลูกว้า เอ้ย
มันจ้องหน้าเธอนะ
อีได้อยากบ่
ไงอีหยังกันนะ
เออสารวัน
ใช่ใช่ใช่เออป้ากับหลานพากันพ่อเนาะบัดนี้เอา
ลงกันไดหมอแบงกินอีกกับบัวดีดิ
แตวแตวไปเบิดแล้ว
ไปแล้ว
สมัยสมีอยู่เฮ้ย นางเดินแต่มาหน่อยตัวนี้ ไปเลย
หนาวได้บัดนี้
จ้า
อันนี้เด้อเด้อแม่ไปเอาอันเสือกันยาวก็ได้ลูก เย็นนะ
หนาวเด้ หนาวว่าพิงที่เสียงยาวอยู่ อีดาหนาวว่า ฮะหนาว นี่หาสิเตรียมเมื่อร้อยวันนี้นะ
มือโดดเมื่อยนี่
ฮะ
มือโดดเมื่อยแล้วบัดนี้
ไป
แม่
น้องจะเมื่อไรคัดหัวไว้เลย
แม่อ้วนควรชวนย่างเมื่ออยู่ย่างก็ย่างได้ไปว่ะ ถ้าคิดเมื่อทางเขา เก็บขนมขนมเมื่อทางอ่ะนะ
เก็บกี่มา
ทะเลาะกันแหละ
เก็บกี่มา
ทำทาคือเนาะอายคนเนาะย่างเมื่อ ไปทำตาจับจับหันจับหนีแล้ว
เก็บทะเลาะกันแหละ
มาเมื่อไกลแล้วผ่าเชยบัด
แกว่าทะเลาะแหละกับคุณท่อง
<laughs> นะรถนะโบกวะ
โบกเรา โบกไปยากเหมือนเสียงเมื่อปัด
เห็นว่า
ไม่ไปเห็นนะ
จะคือบ่เคยเห็น
เดี๋ยวใหญ่
รถมาพ่วงเลยนะ
เออแม่นแล้ว
น้องส่งนางเบียร์จ้ะ
ลูกน้องเราได้มาเอากินน้ำแข็ง3 ถุง
วันคืนนี้เรามาเอาเนาะตอนแรก
น้ำมะพร้าว2 ขวด ต้มท่อมได้เบิ่ง ได้ให้เรามาส่ง
รู้จักกัน
เราเมื่อแล้ว
เจ้าบ่พิง พิงเอ้ย
กินได้กินได้
เอ้ย เอ้ย
ตกเลยโลกอยู่เดี๋ยวนั่นนี่
เอ้ย
ว้าย
เอ้ย
บ่อนป้า
อร่อยไหม
ป้าว่าซะ
เออเนาะ
<laughs>
ชื่อดีๆก็ได้เป็นเอื้อยพูด
โอ้โหตัวเองก็เห่าเลย
มามาป้าป้ากินเลย
ใช้เอ้ยจูบ่ได้เกิดไปบ่
ป้าได้สาวเย็นนี่ ฮะ
ไพ่นี่ ไพ่เสือละลายนี่ไพ่นี่
ไผ่
ชื่อหยัง
สาวบ่หรือป้านั่น
สาวหรือป้า
ป้าหยังป้าเอ็ม
สาวเย็นค่ะ
บิวยังห้องป้าเอ็มป้าชื่อว่าป้าไส้ก็ว่าเลย
สาวเย็น
นี่หยังอะไรแก
แต่เอ็มนะไผ่กะ ใช่กกบ่ได้กกบ่ได้นะ
อืม
หมุนได้นะ
<laughs> เอานั่งในมึงก็
เมื่อเนาะ
บ่ญาพี่ได้บ่ได้บอกตู
เออเราสิเมื่อแล้ว
นั่งในมันห่อน
ไปชิเมืองไผ
นั่งในมันอบแรงมันห่อนนะพอถ้านั่งอยู่ได้น่ะโอ๊ะ
เอาเงินเด้มาส่งเรา ใช่ฮะเอากระเจรถจักรอันว่าลูกชายเจ้าก็ดีเมื่อกันกินนี่
เออ แต่ว่าเรามาจ้ะเรา
เอาบ่กล้าว่าเอาเงยเอาเงยเงยคอสองเดือนบ่กล้าว่ากินน่ะ
บ่ อันนี้
บ่เรามากับมาบ่เรา
มันขับรถมาได้ใช่มัน
อืม
บ่แล้ว บ่ไปขับมาแล้วเราไปเกี่ยวเขาด้วยเราหอย
ครับ
ไปเกี่ยวเขาแล้วบัดเขาสิมาได้จ้ะขับรถใหญ่น่ะ
น้องเกี่ยว
มันใหญ่มาส่งดิ
อืม
ชงแบบไหน
กลับมาไว้พี่แล้ว
แต่ง
เอาใช้ไว้หน้าเลยบ่สรุป
เออเข้าใจอยุดบัดเรามาเรามาเอารถจักรมามาเล่าเขาบอกนั่น จังมีน้ำมันเหรอแม่นบ่มีน้ำมันบ่
ทาทำกัน เอาน้ำมันตู้
อืม น้ำมันตู้
ว้าวว้าวขี่รถ
จะ เขาบอกขนาดนั้นยังอยากได้รถเขาอยู่เนาะ
เออ
เออมันเจ็บปะนั่นดิ
โอ้ ยเออขนาดว่าใหญ่ปานนี้ยังจะ
ใหญ่แฮะ
บ่เราอาจจะเช่าบนมีน้ำมันนั่น
หลอง เออก็นั่นแหละ
เออ
กูจ้างว่าเขาว่าแต่เช้าอยากได้ของเขา
เราว่าวันนี้เราก็หายได้เมืองไปกับแม่แล้ว
โอ้ยมึงก็ได้เขาว่ามีน้ำมันอย่างนี้
เราปลอบใจตัวเองนะ
เออ
ชอบผิดเนาะ
นี่แหละ มันนั่นนะว่าจะเล่าความดันที่คนเดียวนี่นะ
ไปไม่บอกเนาะเกี่ยวเขาไปไหวเนาะ เกี่ยวไปเกี่ยวมันได้
ว่าจะว่าเรามึงบอกเราเก็บไปคิดได้
บ่ ก็ได้เราไปคิดกูลงไปกูแย่คิดรักเลยเราดีขึ้นมาเลยกินนี่
แล้วเมียยัง
ฮะแล้วลองว่ะลองชองได้มันนี่ว่ะ
เมียยัง
จะหยอกลูกชายเราหลุด
เราสมัยนี้นะว่าจะของมันความดันขึ้น
ขึ้นในใจไปได้เรากะ
เฮ้ย
เราบอกออกอาการว่า
เราเมื่อแล้วเราขึ้นต้องเกี่ยวเขาไม่ดีดอกเราเกี่ยว
เราเครียดนะเออ
อ้าว
เขาเก่ง
บอกเราจะไปนั่งคิดเปรี้ยวแล้วนะ
แค่ก็ข่อยเอาก็เอาแล้วมันเอา
เอ อ
ไม่เอาแล้วเราอ่ะไม่จะได้นอนน้ำกันเราอ่ะ
เอาเลยยำหนาวใช่ไหมเนาะ ยำหนาวเลยนี่
ไปกูนี่เพิ่นว่าไปคู่คืนผัว อีกแล้วนั่งอีกแล้วมันนี่นั่งบ่เชื่อบ่ได้ ใช่จะไปคู่คืนบ่นะ
ยังนะ ไป
นั่งว่าบ่นั่งอย่างนะ
เออว่าคำไปทุกคืนเบิ่งว่าคลิปนี่
เออ
เออ
ยังคิดได้หรอวะ
เราจะคิดยังไงเรื่องไผมันเนาะเราอะ
บ่แล้วว่าพูดว่ามันเนาะบ่จักไผแล้วเนาะไปก็บ่จัก
มาแม่บุญเช็ดตายลูกมาแล้วนะ
เออ
ผลิตซื้อแหน่ในดองเนาะดินในดองซื้อ แม่ว่าผู้สาวเราก็ได้ อืม คือนี่ไม่ได้ไปเอาความจริงนี่นะ
อ่า
ดินในดองเนาะใน
แต่ว่าเองเนาะบ่จักเนาะนี่
ดองตัวเองว่าเราปริ่นซื้อแหน่น่ะดองหักดองแพงเนาะ
เออเออ
ต้นท่อมบ่
อันนี้ก็บ่จักเนาะไม่จักไผ
แต่นั่นแล้ว
ที่ไหนลองลองก็ลองพ่อแปะกันแม่กันดิ
เอา
ในนั้นก็บ่จักกันเนาะ ลองดอดลองดอดดิ
โอ้ โดยผิงกินนึ่งเบิดแล้วกินนึ่งอันนี้หันให้กินอยูลูกเอ้ยผิงกินนึ่ง
กินอะไร
แม่ผิงเก่งบ่ผิงเบิดแล้ว
ก็เก่งแหละกินสิแล้วมีประโยชน์
เบิด แล้วยังกินมากินดิ
มันป้อนสองบวง
อ๋อกล่องนึงเอ้ยบิวบ่ได้กินเลย
ไม่ล้างมือเปื้อนมาเลย
มาแม่บุญเช็ดก่อนลูก
หิวข้าวจ้ะนี่ว่าในโรงเรียนมื้อนี้คนคือบ่ได้ส่งรูปส่งหยังเขากลุ่มเลยบ่
ส่งอยู่น้องผิงส่งอยู่
สมัยได้ส่งแต่รายงานแต่เช้าส่งอาหารให้เบิ่ง
แต่มันจอยพวก
เอาอีกอย่างช่องละ
เพิ่นจอยได้บัดนี้นะพวกมันยังดีดหายได้
บ่เห็นฮะแต่ว่าเรื่องจมคือเก่าเป็นน้ำใส่ชุดพ่อ
มันแน่นมันแน่น
เอ้ยลูก
ถอดป้าก่อนป้าถอดแล้วมันเต็มเลยเอ้ย
แม่ตอบว่าอะไรลูก ลิงกี้เห็นบ่นะ
บ่แม่พักนะ
ไฟช็อตตายโล
มันยาน
<laughs> ม้วนๆไว้ในน้ำปักนะฮะ
เอาก่อนเอานี่ออกก่อน เนาะ
<laughs> กี่มาถอดแป๊บเลยดึงออกมาเลยนะ เอาไว้ตีนตัวนะ
เบิ่งลูกหลานเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เกิบเกิบเกิบให้นะ
เกือบไว้จู
เขาว่าเกิบให้เกิบ ดีได้ของมันขี่ช่าง ลูก เขาบ่เจ้าคุมขี่
เราบอกจักว่า
หรือเราบางคนเขาขึ้นมามาได้เขานั่งขึ้นนั่งได้เนาะเอาไปจ้ะ
ให้เขาไปขี่มันดิ
บ่ได้ขี่ว่าพื้นมันแต่เขาขับมาเป็นผู้คนเขานั่งรถ
ฮะ แมว
แมงแมง
โอ้นั่นแหละมันกัดเอง
แมง
เออกัดรถ
<laughs>
<laughs> แน่แน่
แต่กับกระโปรง
นี่เขาได้กระโปรงนะ
เออได้กระโปรงเลย
เออตีขึ้น <laughs> บ่มีพิงอ่ะ
ดีขึ้น ว่าเห็นที่ดังลานงามเบิ้งเบิ้งไม่อ้วนให้ทิศอีกแล้วคนวะ เออไม่อ้วนให้ทิศผิงเนื้อผิงอันเสร็จตีก้นไม่อ้วนรถคนนะ
มันดุดเลย
บ่มีลูกบ่มี
เงินเราถ่ายได้นะ
มาได้ดีนะบ่
จักแล้วว่าเลยมันสิคำพูดว่าจะใส่ดูกูสิเมื่อนอนบ้านเลย
อ้าว
เห็นบ่
เอาเป็นหน้าใกล้แล้วใกล้อยู่
เอาออกไปส่งเลยไม่
มาแล้วเนาะได้เมื่อแล้ว
อืม
บ่ได้มาส่งเจ้าก็เมื่อเลยเออ
เมื่อไร
มายัง
ทำแล้ว
ลูกค้ามาหาออเดอร์ไง
มาแล้วเฮ้ย ดับเอาเลย200 300พู เมื่อบ่ไรเลย
เออไปไป กูมีสิย่างบัดนี้ไป
ย่างได้เอาให้ย่อมไปย่างจะขี่รถเจ้านะ
เออ
เอาแพงยาบอกยานางเกี่ยวเขายากบ่นางเชื่อ
เห็นบ่ตอนนี้มาเอาแพงงาอยู่บัดเอาไปแล้วยายากเด้อผู้ค่อยขี่รถบาทนี่
ตอนนี้เขาให้โอกาสที่พี่บอก
เอาโอกาสได้
ก็ว่าไม่รถก็ว่าให้ก็ยาขี่ซะไปอ้วนยางไป
เลยนี่นะทิ้งมาส่งป้าเลยส่งให้เย็นเลย ส่งเป็นตู้น้ำ
ไป
ชุกเอามาชม
ขับเมื่อขับเมื่อ เออเออ เติ้งหยุดบัดนี้หยุด
พอลูกพอ
ถอยหลังถอยหลัง
พิง โทษปลามาปลดเลยพิง
เมื่อบ่
โอ้ ปลา หาน้องพิงแน่
บอกม่วงแล้วหดน้ำเลยเจ้าฉีดโจกโจกแค่
เอาม่วงไม่เห็นม่วงก่อน
หืม
ไม่เห็น
ก็บ่ได้แห้งเนาะพืชยังชุ่มอยู่ กกม่วงคือแห้งได้แห้งแล้วมันทันได้เป็นดอก
เอามาแผ่นกระดูกของเมื่อกี้บอก
อืม
หน้ายัง
เอาตักไปตักเอาแล้วบ่ล่ะนะ
อืม
เมื่อก็เลิกไป
จ้า ขอบใจหลายๆอืม
แกงเอาไว้บ่ เมื่อไหร่
นั่งกินบ่
กินแกงเอาไว้
มากินสิไปตักมากินนะ
ไปเข้ามากินด้วยกันไป
เอาเมื่อยเลยนะ
กินข้าวก่อนน้อง
เขาก่อนเขาใจก็จะเมื่อ
บ่ได้ไหนกับเมื่อได้กับชิมบ่ได้มากับอยู่ชหน่อยกันกว่า
อยู่หน่อยก่อน
แมงอ่อนไข่เครื่องผู้เดียวอีโดนบ่
เอาได้ถูกแล้วเหรอวะ
ไปกินข้าวก่อนเมื่อเอาแมงอ่อนไข่เครื่องผู้เดียวเมื่อก็อยู่ผู้เดียวได้จะมีโดนบ่
มามา ไม่ไม่
เอาได้ถูกแล้ว
ไม่
โอ้ยแบบว่า